10,500
อ๋อ 1,500 FC ขออภัย
แกพิมพ์
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,500นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมบิว
กังฟู 1,500
เขาพิมพ์ผิด
แกพิมพ์ผิด
อ๋อพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
พิมพ์ผิด
พิมพ์ผิด
1,500
1,500
อ๋อ 1,500
500คุณคิมมี่อ๋อ
โอ้
อ้าวพิมพ์ผิดใช่ไหมคะคิมมี่ยังอยู่งั้นเริ่มต้นที่คุณคิมมี่นะพิมพ์ผิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
พิมพ์ผิดก็อยู่ที่คุณคิมมี่นะ เอาคิมมี่นะคะเขาบอกโอเคค่ะ
ตอนนี้เปิดอยู่ที่1,500
ตอนนี้อยู่ที่1,500 บาทนะคะ
แต่1,500ของคุณนิวยอร์กก่อนนะ
ใช่ค่ะ
คนไหน
คุณนิวยอร์กก่อนนะ1,500นะ
ก็แจ้งป้าสิคะคุณนิวยอร์กใช่ไหม
ใช่
คุณนิวยอร์ก1,500ก่อน
ป้าบอกไอ้เปี้ยมานี่ดิ
กระเป๋าเอามาจากไหน
500ก่อน
เอามาจากของคุณยูครับกระเป๋าของคุณยูนะครับ
ข้างนอกแล้วก็จะได้
กระเป๋าของคุณยูครับ
เพราะว่ามันขึ้นที่เครื่องมนโอมนะคะ
กระเป๋าใบนี้
เครื่องมนโอมนะคะ จะเป็นคุณนิวยอร์กก่อนนะคะค่อยมาเป็นคุณคิมมี่ค่ะ
เป็นนะครับไป
คุณคิมมี่1,500 บาทนะคะทุกคน
ที่โรงเรียนยูเนสโกตรง
ต้องเป็นคุณนิวยอร์กคุณนิวยอร์ก
นิวยอร์กป้าจิ๋วแกพิมพ์ผิดป้าจิ๋วแกพิมพ์ผิดเป็น15,000
ด้วยนะครับ
ไอ้เปี้ยวเขียนเลย คุณนิวยอร์ก15,000จดไว้แล้ว
500
500โอ้
ที่นี่นำโชค
มาผีมาผีมาผีตัวสูงสูงไปนั่งในรถ
นะครับ
ว่าเขากว้างตัวกว้างแอดมิน
ต้องหาองค์ปู่น้องๆก็โค้งกลับเลยนะครับ
บิดละ500
บิดละ500นะคะ ดูดี
กระเป๋าคุณ
อ๋อบิดละ500นะคะ บิดละ500
บิดละ500ตอนนี้อยู่ที่1,500นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่1,500 บาทนะคะ
400กว่าแล้ว
มีไหมครับ
ก็เปิดดูไลฟ์
ๆบิดละ500
ใช่ครับจริงครับเป็นกระเป๋า
เขาจะช่วยเด็กนะคะ FC นะคะ
FC ประมูลได้
บิดละ500นะคะ
ครับยกให้ป้าประมูลเอาไปทำบุญต่อนะครับ
เท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับที่ลงไปแล้ว
40
ครับผม
40 40นาที
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน
อีกครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมง
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้กระเป๋าใบนี้นะคะ ที่เราประมูลได้ เราจะนำไปเป็นทุนในการมอบอะไรนะอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนนะคะยูเนสโกนะคะ มีทั้งหมด 22 คนนะคะทุกคน
ให้ลุงเดินโชว์หน่อย
ลุงโชว์หน่อย
ใส่ไม่เหมาะครับ
เสื้อไม่เหมาะ
พยายามบิด
ครับลุงพยายามถือให้เห็นอยู่นะ FC นะ
ปิดงานเลยนี่ช่องเลยช่องงาม
อยู่ใน
โอ้ยถือทางเดี๋ยวไป
บ้านสีชมพู
เลยป้าเดินเลย
บิดละ
นี่ไงนี่ไงให้ย่าชี้นี่ถือนี่
เอวนอน
อายาชีไว้อายาชีเลย
1,000
เดินเลิกเดินเลิก
ต้องเป็น
ย่าย่าย่า
1,000นะคะ
ย่าไปถือกระเป๋า
เพิ่มทีละหนึ่งเพิ่มทีละ500
บิดละ500นะครับ
ให้ลุงเดินแบบ
ให้ย่านั่นแหละชุดสวยนั่นไป
ไม่ต้องหลายคนไม่ต้องหลายคนไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องหลายคนป้ากับลุงก็พอแล้ว ให้ลุงเดินนี่ก็นักหนา
ลุงเดินก็ FC ก็ยิ้มแล้วให้ป้ากับลุง
จริงแล้ว โอ้ถูกต้องครับ
มีใครให้มากกว่า
จริงแล้ว
มีใครให้มากกว่าคุณ
คะ
นิวยอร์กไหมคะ bid ละ500นะคะ คุณแชลม bid ละ500ค่ะ
เนี่ย100
บิดละ500นะ
bid ละ500ลุงต้องขึ้นเป็นถ้า10,000 500ก็ต้องเป็น11,000
แชลมคุณแชลมชาทองนะครับ คุณแชลมชาทองให้
โอ้มาแล้วพี่ยูยู
11,000นะครับโอ้มาแล้ว
พี่ยูยู
ยูมา11,000 บาท
โอ้พี่ยูยูให้11,000แล้ว
11,000แล้วตอนนี้นะครับ
นะคะ
คุณยูบอกว่า11,000 บาทนะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าภาพอาหารกลางวันให้กับเด็กๆโรงเรียนยูเนสโกนะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้คุณยูนะคะ11,100 บาทแล้วนะคะทุกคน เด็กๆนักเรียนมีทั้งหมด 22 คนนะคะทุกคน
22 คน
สองสองพรุ่งนี้จะไปไหนไม่ไปไหนเลยค่ะ
เอาแล้ว
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ 11,000 บาทแล้วคุณยูยูให้มานะคะพรุ่ง